วันนี้ ผมขอบอกข่าวดีกับพี่น้องประชาชน โครงการ Digital Wallet ไม่ใช่เป็นแค่ความฝัน แต่กำลังเป็นความจริงครับ รัฐบาลได้หาข้อสรุปที่ดีที่สุดในการกระตุ้นและสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจผ่านการเติมเงินลงไปในระบบเศรษฐกิจ มูลค่า 600,000 ล้านบาท 600,000 ล้านบาท ซึ่งจะอยู่ในโครงการ Digital Wallet 500,000 ล้านบาท ครอบคลุม 50 ล้านคน และอีก 100,000 ล้านบาทในกองทุนเพิ่มขีดความสามารถ โดยรัฐบาลจะมอบสิทธิการใช้จ่าย 10,000 บาท 10,000 บาท ให้กับคนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป ที่มีรายได้ไม่ถึง 70,000 บาทต่อเดือน และมีเงินฝากต่ำกว่า 500,000 บาท เพื่อความชัดเจนนะครับ ประโยคนี้แปลว่า ถ้ารายได้เกิน 70,000 บาท แต่มีเงินฝากน้อยกว่า 500,000 บาท ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ หรือถ้า รายได้น้อยกว่า 70,000 บาท แต่มีเงินฝากมากกว่า 500,000 บาท ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เช่นกัน โดยให้สิทธิ์ใช้ครั้งแรกในระยะเวลา 6 เดือน 6 เดือน หลังจากที่โครงการเริ่ม และขยายพื้นที่การใช้จ่ายครอบคลุมระดับอำเภอ ระดับอำเภอตามที่ได้รับฟังความคิดเห็นมา พร้อมๆกันนั้น เราจะใช้เงินในการเพิ่มขีดความสามารถ ภายใต้งบ 100,000 ล้านบาท และส่งเสริมการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น เทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ อุตสาหกรรมดิจิตอล เกษตร และเทคโนโลยีชีวภาพ การพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาเป็นต้น ซึ่งกองทุนนี้จะใช้ในการดึงดูดผู้ที่มีความสามารถ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจให้ต่อเนื่องต่อไป ผมยังยืนยันความตั้งใจที่จะทำให้คนไทยทุกคน มีส่วนร่วมในการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้ เพราะฉะนั้น รัฐบาลจะออกโครงการ e-refund ให้คนไทยสามารถลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคล จากการซื้อสินค้า และบริการมูลค่าไม่เกิน 50,000 บาท โดยให้ใบกำกับภาษีมาประกอบยื่นภาษีบุคคล และรัฐจะคืนเงินภาษีให้ท่าน เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ต ก็สามารถเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านโครงการนี้ได้ และจะทำให้ร้านค้าเข้าระบบภาษีดิจิตอล มากขึ้นอีกด้วย โดยสรุป นโยบายทั้งหมดนี้จะส่งผลดีต่อประเทศ2ด้าน 1. กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในระยะสั้น โดยมีประชาชนทุกภาคส่วนเป็นนกลไกที่สำคัญ ผ่านการบริโภคและการลงทุน 2. วางโครงสร้างพื้นฐานเพื่อนำไปสู่เศรษฐกิจดิจิตอลและ e-government ซึ่งเป็นการวางและแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง ของประเทศในระยะยาว ย้ำอีกครั้งนะครับ นี่ไม่ใช่การสงเคราะห์ประชาชนผู้ยากไร้ แต่เป็นการเติมเงินลงไปในระบบเศรษฐกิจ ผ่านสิทธิการใช้จ่าย เพื่อให้ประชาชนมีบทบาทร่วมกับรัฐบาล ในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศ ในขณะที่ยังรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐทุกประการ ผมขอให้ประชาชนทุกคน ได้รับสิทธิ์ร่วมกันใช้จ่ายอย่างมีความภาคภูมิใจ โดยทุกคน ล้วนเป็นผู้ร่วมสร้างการเจริญเติบโตและความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ให้กับประเทศเรา ที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้เป็นแค่เนื้อหาในการสรุปและหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจในภาพรวมเบื้องต้นผมจะใช้เวลาต่อจากนี้ ขยายความให้เต็มส่วนเนื้อหาเหตุผลและหลักการ และตอบคำถามที่ทุกท่าน และสังคม อาจมีข้อสงสัย